วัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ เราก็เป็นสะพานบุญพี่วาร
อ๋อพี่วาลีคนใจดีนะคะ
ี ค่ะ
ครั้งก่อนก็มานะคะต้องขอขอบคุณนี่ก็เห็นแม่อ๊อฟแกมาเป็นคันรถเห็นคลิปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วโอ้โหนั่นแหละ
เออมาก็ค่ำฝนก็ตกแรงอีกโอ้ยก็เลย
เนาะ
รอให้สว่างแล้วค่อยแจกนะคะ
ใช่ ยางก็ไม่ได้กรีดด้วยเนาะเมื่อคืนนี้มาถึงก็
ไม่ได้กรีดกรีดเมื่อเช้านี้ก็เพิ่งมาจากกรีดยางนี่แหละก็เลยมาแจกขนมก่อน
จ้า อืม จ้าจ้า
กลัวเพื่อนๆจะไปทางอื่นกัน
ยังเรียกยายอยู่ ยายแยงไปไหนแล้วยายแยงนี่ก็ เดี๋ยว ยายแยงก็ไม่อยู่
พวงเดียวนี่บอก
ค่ะได้หมดพวงนั่นแหละเออเอาเลย
เออเอาไปหมดพวงนั่นแหละ
โอ้ขอบคุณมาก
นี่
โอเค
มากเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ขอให้ คุณวาลีอืม
คุณวาลีที่ให้ขนมมาโอ้ยเอาไปแบ่งหลานกินก่อน
จ้า โอเค ค่ะ จ้า
สาปานเอาหรือยัง
ยังจ้า
อ้าวสาปานไปเอาเลยสามสาปานมีลูกสองคนพร้อมกับสาปานอีก
เดี๋ยวจะเอาก่อน จ้า โอ้ย โอ้โหพอได้เยอะจังเลยขอบคุณค่ะพี่วาลีนะคะขอบคุณมากเลยค่ะนะคะนี่เอาแล้ว อ้าว ไหน เอาไหนดี
แล้วแต่เจ้า
เอาไหนอีกโอไดโนเสาร์ นี่ได้แล้ว พวงไป
นี่นะคะหาบเซบ่
หาบเซหิ้วเซเลยนะนี่
หิ้วเซหาบเซ
อืมนี่ค่ะขอบคุณค่ะได้รับแล้วแล้วเราจะไปไหนต่อจะไปด้วย
ไปบ้านยายอุ่นนู่นล่ะ
ไปไปด้วย เดี๋ยวจะขึ้นท้ายรถเดี๋ยวนี้ไปก่อน
เดี๋ยวจะไปจอดบ้านพ่อแทนก็กระสอบปุ๋ยหนึ่ง
โอ้เห็นอยู่
นี่นะคะของแม่อาชิแล้วก็อาชิด้วยบางคนละเบิ่ง
อืม อะไรดีเนาะ อ่ะ
อาปานถือ
อ่ะมาถือให้
เดี๋ยวคนจะติ๊ก
มี มีอาชีด้วยนะ
มีอาชิด้วย
เออ
เออ
นี่น้องอาชี
เออ
น้องอิง
เอาขนมที่อาชีกินก่อน
เบิ่ง
ใช่ไหม
น้องอาชิแล้วก็ แม่อาชิแล้วก็สิเลเบิ่งมันได้ฮอดพอพุ่นน่ะมาเบิ่งสิเลหาเบิ่งก่อน
ได้สามคนคุณบอก
เออเดี๋ยวค่อยหาก่อนเบิ่ง
อ่ะดูก่อนดูรายชื่อก่อน
เอานี่
มา
เอามาขีดดู
อ่ะ ปากกาขีด
ใส่ละค่อยหาก่อนอันนี้น้องอาชิบ่เออน้องอาชิ
น้องอาชีเออ
อันนี้สิเลแม่อาชิบ่เนี่ยนะมันเราอยู่คือเดียว
นั่นแหละถ้าไม่เห็นแต่น้องอาชียังไง
ได้อยู่อ่ะ
นี่เดี๋ยวนี้พออาชีน้ำนี่แม่อาชีพออาชีเอาไปสาม้ถุงสาม
โอ โอ้
เอาปูไป
กระสอบ พี่วาลี
มามายายอุ่นมา
ของยายก็มีนะ
พอดีเราไปแบ่งให้หลานด้วยแล้วก็
มาอาไม่เคยของอันลานของแม่แต่แม่นนะ
น้องอะไรแมนยู
อายุอายุนะ
มาเอาให้น้องอายุอายุอยู่ไหมคะ ไปเด็กนอนนาเฮ้ยกินด้วยนะเยอะขนาดนี้นะ
เอาเอาเอาเฮ้ยเลยน้องอายุ
เยอะจังเลย ขอบคุณมากค่ะ
ของค่อยก็เยอะ
เอ
ของค่อยก็เยอะ
้ยกิน กินน่าจะสองสามเดือนนู่นแหละนี่นะ
ไม่ถึงของคนเรา
ถึงอาชีนะ
อาชีถึงนั่นแล้ว
ถ้าไม่แบ่งคนอื่นนะถึงนะ
เออเออแบ่งคนอื่นของเราน่ะแบ่งคนอื่น
อืม
อ้าว อันนี้นะห้องยายอันอันไม่เคยน้องเขาเลยว่ะ
อืม
ขนาดพี่สมรให้มาข้อข้าวก่อนนะหมดแล้ว
หมดแล้วชิ
โอ้
อาชีนะแบ่งพี่
แบ่ง
น้องอายุ
อนุกับนิ
เออ
อายุนะสิ
ชาไง
เหมือนกันนี่
เลย
ก็เลยหมด
ก็แบ่งแบ่ง
อันนี้นะแม่พีได้แล้วแม่พี
น้องเขียวแบ่งน้องหยอง แม่เบ้นล่ะ ใครจะ
แม่เบ้น
เขาไม่อยู่มะ
ไม่อยู่ก็ให้ยายอุ่นรับแทน
เขาไม่อยู่ก็ยายอุ่นรับแทนหิ้วมาใส่กระท่อมยายเลย
เออมีใครบ้าง
อ้าวขนมเนาะ
เฮ้อ
เหมาร้านเลย
อะโวคาโด
เอามาเป็นมืดร้านเลยเนาะ
น้องอาซีอีน้องอิงบอกน้องอิงเฮ้ยเอาให้แม่อิงนะเจ้านาวแม่เฮ้ยแม่แม่น
หมดร้านไม่พอซื้อมาตืมอีก อ่ะแม่
น้อง
แม่แมนเอา
เอาเลย
น้องอายุเอาเลยเป็นมันเป็นมัดแต่ละมีคนนะต่อมัด
ไหนก็ได้จ้ะ เป็นมัดยก ยกเว้นกระสอบนั้นเขาไม่ให้
กระสอบเป็นของน้องพลอย
ของแม่พี
เอาขนมมาเลยเนาะหลานน้อยเนาะ
ค่อยว่าเอากรอบๆนะให้น้องนะ
อันไหนกรอบๆ
น้องชอบกินกรอบๆนะ มันบังเขา
อันไหนกรอบๆ
มาถุงสีน้ำเงินนะ
เลือกมาเลย
ไหนสาวปาน
หนูข้างในนะ
จ้า
อ่ะ เออนี่ทับอยู่เออ
ปิดปิดปิดลูก
เอานั้นก็ได้นะ อันนั้นมันออกเผ็ด
ต้องเอาที่เขากินเนาะ
นั่นนะที่เขากินถุงสีน้ำเงินข้างล่างไงนั่นนั่นนั่นเออนั่นมันทับอยู่
ไหนตัวนี้
อืม
ก็ดีแล้วอัน ว่าจะก่อนจะเอาไปวัด
แล้วแต่ยาย
เออ ยายก็ไปวัด คอยผัดแบ่งให้ลูกให้หลานแล้วก็แบ่งให้เพื่อนที่โรงเรียน ดีใจใหญ่กระโดดกระด้องกระด้องกระด้องไปโรงเรียน
ของของยายอุ่นอันอ้ายสมบัตินี่ยกไปพ่อหนึ่งพัน
เพื่อนเขา
เออ
สมบัติ บีเอ็ม
สมบัติแล้วก็เบนนำ
บี
เออ
บี เอ็ม
บีเอ็มเออบีเอ็ม
ตัวนี้บอสาวปาน
อืม
อันน้ำเพชรน้ำพร้อมได้
โรยเพื่อน
เออ
นับจากอัน
นะมันชอบนะลูก
หนึ่งบีเอ็ม
เออ
หรืออันนี้นะ
รวยเพื่อน
เบน
อันนั้นแหละสีอันนั้นกินได้อยู่สีแดงอ่ะ
เบนนะลูกลูกสาวเบนนั่นแหละนางเบนแน่แล้วก็บีเอ็ม
จ้ะ
เออ นั่นล่ะมันจากอัน
สอง สามก็น้ำเพชร สี่ไอ้สมบัติห้าเบน
โอ้เยอะจังเลย
หกก็ยายอุ่น
จากแค่นั้น
เออหกอัน
เอาแบบนี้แหละเนาะเปรี้ยวๆจกๆนี่
จ้าแบบนั้นก็ได้นี่
เออแล้วแต่เลือก
เอออันนี้
มันมี
เอาเลย
ขอบคุณนะค
เออนี่แบบกร
เพราะว่าเด็กน้อย
ะได้รับแล
อบๆนั่นแหละมีช็อกโกแลตด้วยถูกต้องเอาอย่างนั้นแหละ
้ว
เออ เขาก็ขีดแล้ว
อิงถุงหนึ่งบอก
เอออิงถุงหนึ่ง
ห้า
เอาแม่อิงนะ
หก เด็กน้อยมักอยู่ว่า
อิงถุงหนึ่ง
จ้า
นี่จ้า
ได้รับแล้วเด้อ
โอเค จ้า ไม่เอาพ่อเปากาแฟไหม
ไปถึงหัวช่างตั้มพุ่นได้เฮ้ย
บ่
เออ
เนอะ
ไปเอาหัวช่างตั้ม
ช่างตั้มไม่ต้องโทรก่อนนะ
เขาอยู่หรือเปล่า
อยู่ในบนนอน นี่ยายอุ่นมาฟังยายอุ่นอวยพรก่อน
ไปไปให้ไอ้เด็กอุ่นด้วยพอ
เออ ยายอุ่นบอกโหทำไมเยอะจังยายอุ่นวะ
เออทำไมยังเยอะจัง
นี่ของยายอุ่นเลยให้
แบบ
<laughs> เยอะจริงๆเนาะ
ไอ้อุ่นอวยพรขอบคุณนะคะ
อ้าว เอฟ ซี เพนว่าซื้อแล้วนะ
คุณวาล
คุณพี่วาล
ี
คุณวลี
ี
อ้าวคุณพีวลีกาข้าวหนมนี่เยอะจังเลยนี่ยายก็ได้รับแล้วเด้อกับความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีสุขกาพลาใจสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเพื่อที่ทางทำการทำงานเด้อจะไปหาเงินเพื่อเจ้าได้มือกำไปหาข้ามเพื่อเจ้าได้มือกอบหอบกินหอบทานนอนรับเพื่อเจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนฝ่ามือให้ได้แก้วมณีสด
ที่ให้ตังค์นะ
โทษหายมีเฮมาผ่านม่านหายมีเฮมาเบดได้นอนรับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านคานเข้าสู่กระเป๋าทุกมื้อทุกวัน แล้วก็คิดต้องเงินก็เงินไหลนองคิดตะทองก็ทองไหลอยู่คิดต้องเงินคำแก้วเฮหลังไหลเข้ามาสู่กระเป๋าทุกมื้อทุกวันไทยเอามาแจกแล้วไทยอันเอาให้ก็เฮอได้น้ำเดียวหมดเด้อแล้วก็ <coughs> เงินพันมีเฮอขาดบ้านเงินล้านมีเฮอขาดกระเป๋าคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองเฮอมีความสุขความเจริญตลอดปลอดภัยเด้อไทยเอามาให้ <coughs> ไม่ออฟเอามาให้แล้วก็ชาวปานเอามาให้แล้วก็เฮอได้รับบุญน้ำเดียวบุญกุศลน้ำเดียวเด้อ
ส
จบ
สา
าธุ
อย่า
ธุ
อย่าเว้ายาวเลยเนาะเว้ายาวแล้วก็สำหรับตับ
จ้า
ช่างตั้มนะคะ
นี่นะคะ คนที่ยังมีรายชื่อก็มีนี่แหละนะคะมี
ก็ยายแยง
ช่าง ช่างตั้มนะคะพอลลี่เจ้าคุณนะคะ
โอเคเดี๋ยวลงไป
แล้วก็เนนน้องนับตังยายแยงน้องเลิฟแล้วก็จะมีแอดมินแอดแอดมินอ้อแล้วก็ แม่บ้านหน่อย
จ้ะนับแล้วเนาะ
ที่ยัง
นับนับนับ
ใช่
เขานับมาครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้ว
จ้ะ
นับสิบหรือฮอดอยู่บ่สิบนับบ่นู้นี่ หนึ่งนี่เดี๋ยวนี่นับมาอันนี้ก็คนหนึ่งสองเออนับ
สอง
สาม
สาม
สี
ส่ี่
ห้า
ห้า
หก
หกเจ็ด
เจ็ดแปด
แปดเก้าสิบ
เก้าสิบอืมครบ
ครบพอดี เป๊ะ
เป๊ะเป๊ะเพราะว่าเพื่อนก็มาให้ครบแล้ว
คนไม่ได้หลงทาง
จ้ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็มารับน้ำปั่นนะคะแล้วก็จะกลับบ้านก่อนนะคะ ทุกคนทุกท่านไปจอดรถไว้ที่บ้านเดี๋ยวให้สาปานเอาไปให้เขาเด้อ นี่นะสาปานเอาสมุดนี้ไปนะจ๊ะนี่
แต่ของช่างตั้ม
รถสิบคนเริ่มตั้งแต่ช่างตั้มพอลลี่เจ้าคุณ แล้วก็แอดมินแอดแอดมินอ้อแล้วก็แม่บ้านหน่อยนั่นแหละกับน้องแนนกับน้องนับตังแค่นั้นล่ะ
แอดมินเขาไม่อยู่นะคะ
เออก็ให้เอาไปจอดไว้ที่รถแล้วให้สาปานเอาไปให้เขา
เขามาก่อนเห็นเขาเข้าสวนอยู่
ก็นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ